จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พูดนะ พอแล้วพอแล้วดอกแรกพอแล้วพูดนะ ดอกงามอยู่จ้า มามา น้องยางอยู่ข้างหลังมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark กับมาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้อง พูดนะโอ้โห สวยงามคักจ้าพุ่นเอ้ย เอาได้สวยจ้า เหลืองเต็มป่าเออเลยอยู่เนี่ยมานึกว่าเห็ดไปมันปูพุ่นอ่ะ บ่แม่นคู่แฝดมัน พุ่น เต็มสับลาบอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง คู่แฝดเห็ดมันปูจ้า อีกดอกนึงจ้าอีกดอกนึง เห็ดพึ่งหวานเห็ดพึ่งหวาน ยังน้ำทางลงมาดูน่ะ ยังน้ำทางลงมาเพื่อมันพอมาละจ้ามาดามเห็ดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น่ะ เบิ่งดูเบิ่งดู อืม เพีย งามงามงาม อืมแต่ว่าขานี่ต้องสิ บ่ค่อยเวิร์กปานใด ว้าย มาดามมาดามฟิอันนั้นสองดอกคู่กันจ้ามาดามจ้า
เลิศเลิศเลิศ
เป็นนังใดขอยว่าแล้ว
อุ้ยนี่ห้อง
พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
งามก็ห้องข่อยอีกพุ่นน่ะ
เอ้ยไหนดู
ห้องข่อยก็งามอยู่เห็นว่าก็ได้
อุ้ยงามอยู่ไปยางไปบัดนี้เอ้ย
อุ้ยโผดโผดเนาะ
เฮ้ย
นี่เพราะว่าแม่นเหรอนี่แม่นแม่นอยู่
น่ะเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ บอกแล้วเจ้ามันตั้งกุดจูดจีดจีดอยู่จังใด
แม่น โอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพีย ของยายจอยมันต่างกูจูดจีดจีดอยู่สองดอกของมาดามจักดอกสองดอกทั้งสาม
เลือดเลือดเลือดอ่ะปิดหลุมปิดหลุม
ของมาดามนี่ต้องจี้เอา
พี่เอามันบ่
อู้ยยายจอย
ว้าว
ว้าย อุ้ยบ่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 คือมาเบิง
เอ้า บ่คือบ่
มาเบิงพญาเห็ดแต่ว่าคุณน่ะ
โอ้ยพญาอีหลี
อุ้ยพญา
แต่ว่าเพิ่นนิ่มบ่
บ่เพิ่นนิ่มเพิ่นนิ่มอย่าเอาละเถอะ
โอเคไปไป
จงให้เราเป็นเสือเป็นแนวต่อไป
แม่
พญาเห็ดจ้ะ
มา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 ได้กรีดการอีกแล้วเนี่ยฮะ พี่นะ โอ้โห เห็ดมันปูจับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปาติโต คุณขาแม่ อืมเอ้า แตกซ้ำหามันนี่ พี่ มาตัน งัดแค่คอยกระแตกกระพัง พี่ โอ้โห เกี่ยวก็ได้ เกิดจังสิมันก็พังหมดเลย เห็ดมันปูจ้ะ คุณน่ะ สองดอก ใหญ่ๆ มีอีกแล้ว ผู้ดอกนี่ เฮ้ยพูนน่ะ เห็ดเพิงเกาลัดจ้ะพ่อแม่พี่น้องพญาเห็ดเพิงเกาลัด ใหญ่ขนาด ตูดปูดอยู่ เคลียร์ไปเคลียร์มาจะเป็นดอกเห็ดกัน เป็นยังคะนี่ โอ้ เห็ดผึ่งเกาลัดจ้ะ ไปไป กลับขึ้นไปหาน้อง ไม่มีแล้ว น้องย่างเข้าไปแล้ว พี่น้องพุ่น พออีกแล้ว พุ่นนะเอ้ย เก็บเอาอยู่ข้างทางแหละ ตั้งตุดปูดอยู่ข้างทางละ โอ้ โหโหพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะ เอาออกไปนี่นะ พุ่นนะเบิ่งขาเพิ่นพุ่นนะ เฮ้ยพุ่นนะ สวยงามขนาดจ้ะ สวยงามจริงๆ พูดโอ้ยเลิศขนาด เลิศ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  มีบ่คะมีพี่น้องอยู่บ่ <laughs> นะจอยนี่มันสิได้ตั้งแต่ดอกใหญ่ๆอีหลีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้โห พุ่นน่ะเบิ่งขาแล้วพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะสุดยอดบ่ โอ้ย ดังดี พุ่นน่ะ ว้า โอ้จนว่าขาขาดพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ขาดขาวจุนพุ่นเนี่ย ไปพุ่นน่ะ เฮ้ย สุดยอดอีหลี ขาขาดขาวจุนพูน พูนน่ะเบิ่งแน่นี่ พี่นะ พูนเอา ไอ้ตุปูอยู่พูนน่ะเอา อันนี้บังกล้องจอย โอ้โห <laughs> หากินข้างๆโอ้พูนน่ะ หากินน้ำข้างๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพุ่นเฮ้ย สุดยอดสุดยอด ไปหาต่อจ้ะ ยามเก้าเปิดเบิ่งตัวเพิ่น <laughs> ป๊าดอันนี้แห้งคักนี่ อันนี้แห้งคักนี่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่เงาขาเพิ่นพุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยกำกระบ่หุ่มบัดเทนี่ กำกระบ่หุ่มบัดเทนี่นะพุ่นน่ะ อืม กำกระบ่หุ่มเบิ่งเด้อ โอ้ โอ้ยไอ้แพทเอ้ยแพทเอ้ยแพทพุทธพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุทธ โอ้ตายตาย ดอกบักใหญ่นึงปิดไปหาตัว ยามเก่าเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำขางทางแล้วประเทศนี้เบิ่งดอกนี่สีแดงอ่องตองอยู่พ่อแม่พี่น้อง เห็ดน้ำหมากสีแดง งามขนาดอ่ะ โอ้ยพี่นะพี่ เห็นบ่พี่นะพูนนะ โอ้ยวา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 ย สุดยอดเลยมันนี่ พูนนะจ้ะ ปุ้ย อวบอันสวยงามจ้ะ มีหมูเจ้าปะ มีดอกเดียวนำบ่ เห็นบ่จ้ะบ่เห็น เห็ดอีหยังคะ โอ้เห็ดเผิงเกาลัด ขายาวงามขนาด เสียงเกือบปูดประมาณตุ๊ดจ้ะเด้อ <laughs> ผูจ้ะ ผู โอ้โห อ่อนสวยงามอีกแล้ว สวยงามอีกแล้ว เห็ดเผิงเกาลัดดอกนี้พุทธ ขาเป็น เฮ้ย ดอกนั่นเฉา ไปทางไหนล่ะ นี่จากดอกนึง โอ้ โอเค ได้ครึ่งนึงก็เอา จากดอกนึง บุญนะ น้องยางเร็ว น้องว่าพ่อพ่อเฮ็ด จากดอกนึง โอ้ยหอบ ยามกลน้องพระท่านหอบเมียแล้ว <laughs> เนี่ยนะ เฮ้ย เฝ้าย่างหาน้องกัน แต่ญาติอยู่ในป่าผู้เดียวจ้ะ เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นนี่ พูนนะ มาเบิ่งเพิ่นดูนี่ พูน เฮ้ย ขนาดห้อยเขาตัดขาอยู่ข้างๆเด่น โอ้โห โอ้โหพูนนะ สุดยอดเลยจ้ะ ปิดหูไว้ มันอยู่ในหญ้าเพิ่นเขาไปเห็นเพิ่นเสร็จแล้วหาต่อจ้ะ เฮ้ย อู้พุ่นนะขาเพิ่น เฮ็ดเพิงเกาลัดดอกนี่เลือดอีหลี แม่นบ่นี่ โอ้ยแม่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> อือหือพุ่นน่ะ อื้อเจ้าก็ได้ มันหลุด มุดอยู่ในหูพี่นะ คักแล้ว ตอนนี้เขาก็เห็น เฮ็ดเพิงเขาลัดขาวบวบ <laughs> เมียล่ะ พี่จ้ะ พูนนะ พูนโอ้โห สวยงามจะสวยงาม สวยงามจะสวยงาม ตัว โอ้เบิ่งดอกนี่พี่ พูน งัดขึ้นมาพูน ขาสวยบ่ ขาสวยจ้า เอ้ยเบิ่งแน่ดิแพทเอ้ยเบิ่งแน่ดิ
เว้าพันจบความว่าติ
เออเบิ่งแน่นี่เธอ
หลาย
มาเบิ่งแน่ดิดอกบางงามนึงเนี่ย
งามงามงาม
เบิ่งแน่
อุ้ยต่างโกดโจดอยู่เนาะ
เอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
พูนน่ะ โอ้ยงามอู้พูนน่ะเพิ่นไปหมานเดี๋ยวเฮ็ดดอกใหญ่อีกแล้วอู้
ว่าข่อยเก็บไว้น้ำข้างทาง
ไม่ใหญ่อันนี้เนาะอื้อ
ข่อยเก็บไว้น้ำข้างทางก็ยังบ่
ข่อยแต่ว่าข่อยก็แปลกนะข่อยก็บ่มักเข้าข้างทาง
เออ
ส่วนแต่ยายจอย
เอา ไม่ก็หัว ดอกเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย ให้เบิ่งจ้ะ นี่ ดอกแดงๆนี่ พริกดอกนึงมันอวบก็จะเอาจ้ะ อวบนะ เริ่มมืดแล้ว พาน้องอ้วยหนาออกป่าแล้ว มีแสงแดดอยู่นะจ๊ะแต่ว่า ในป่ามันทรงมืด เอาหลุด ป่านะ เสื้อแดงๆดูพุ่น เสื้อแดงๆยังแวบๆๆอยู่พุ่น จ้ะเจอเห็ดนาแลกลุ่มนี้ตะปุติปิ บ่เอากับอะไรเบิ่งแน่ ดอกนี่ ดอกหนึ่ง โอ้ยหิวข้าวแล้ว <laughs> นะจ๊ะ สามดอก เอาละนกจะเซล จะยังบูปลามันนี่ก็ควันเสียอยู่ นะจ๊ะ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้าพอแล้วเทินพอแล้วพุ่น ฮี พุ่นนะ ดอกบักงามหนึ่ง ดอกบักงามหนึ่ง บ่ เพิ่นพ่อเฮ็ดมันปูมาดาม เดี๋ยวพ่อเฮ็ดพึ่งหวาน อีหยัง เฮ็ดนาแหละ พุ่นนะ ดอกสวยงามขนาดจ้ะ เก็บเก็บอ้อ ติดโอ้ย พังหมดแหละ ขาพังหมดเลย จ้าเบิ่งดอกนี่พุ่นน่ะ เกือบแม่นบ่เห็นเพิ่น มันหลีอยู่พี่ เฮ้ย โศกอยู่มันนี่โศกดีอยู่จ้า โศกดีเป็นของน้องจอยอยู่ค่ะ อ้าวเงี้ยคือไปยังตั้งฝ่าพุ่น เบิ่งเฮ็ดหน้าแหละกลุ่มนี้พ่อแม่พี่น้องโอ้ยขาแม่ นี่ดอกหนึ่ง เสร็จละดอกหนึ่งดอกน้อยๆ เห็นแบบแบมๆพี่ พี่นะ โอ้โห พูดนะ นี่สุดยอดดี เลิศขนาด เลิศไม่มีใครเกิน <laughs> เบิ่งนางพญาดอกนี้พ่อแม่พี่น้อง ปาดติโถโอ้ ขาวไหม ปาดพูดอะ พูดอะ พวกเจ้าเห็นบ่พูดอะพูดอะพูดอะปาดตัวสุดยอดสุดยอด โอ้ขาแข็งปังอะ พูดอะโอ้ ปาดติโถโอ้ย โอ้ย ไม่มันนี่ โอ้โหโหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเอาลังเพิงเพิ่นออกกระใส่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาดพุดะ <laughs> โอ้ยน้องสวยกรีดอีกแล้วน้องสวย พุดะ เครื่องโลกกว่าดอกนี่ สุดยอดอีหลี โอ้โห พูนนะพูนนะ สาบลาบอยู่ <laughs> เลือดแท้เนาะบาดทีเนาะ โอ้ยกันมา มาพอจังหมู่ว่านคือสิโพดพอดีแล้วนอนเนาะจ้ะ มันเฮ็ดไอ้นั่นดอกจ้ะนี่ เฮ็ดเพิ่งเก่าแล้วตัวเปื่อยแล้ว เอาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องจ้า พูดอ่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่พ่อแม่พี่น้องจ้าสุดยอดอีหลีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเลิศอีหลีพุ่นน่ะแข็งปังเลยสุดยอดอีหลีจ้ะ <laughs> เงือดหลายมานี่มือของจอยอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ้ย สุดยอดสุดยอดเลิศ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 อีหลี เลิศของคำว่าเฮ็ดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะเอ้ย คลิปนี้จะขอฝากไปแค่นี้นะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลุมจ้ะพ่อแม่พี่น้องปุ่นสุดยอดอีหลีขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ